สวัสดีครับ ครูหนอนจะมาตอบคำถามนะวันนี้ว่าเราต้องซื้อเรือดำน้ำหรือไม่ ผมเอาภาพ ธนบัตร คือแบงค์5นะในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยขึ้นก่อนที่ต้นคลิป เพราะว่าการที่จะตอบเนี่ยคือเราจะตอบผิวเผินเนี่ยไม่ได้ พิจารณาเรื่องใดๆเนี่ยมันควรพิจารณาไปให้ลึกซึ้ง ภาพที่ผมเอาขึ้นเนี่ย แบงค์5ในสมัยรัชกาลที่5เราต้องพิมพ์4ภาษา นอกจากภาษาไทยก็มีภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษามาลายูที่มันต้องพิมพ์เยอะขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่าเงินไทยเนี่ยธนบัตรไทยเนี่ยนะฮะใช้เป็นเงินกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันทั้งโลกเลยนะและค่าเงินเนี่ยโดยประมาณนะฮะ1บาทเนี่ยแลกได้1ปอนด์อังกฤษแลกได้2ฟรังฝรั่งเศส ที่เอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ยนะแล้วเดี๋ยวจะต้องไล่ย้อนไปก่อนไปถึงสมัยรัชกาลที่2รัชกาลที่3ก่อนเพื่อให้รู้ว่าทำไมเราถึงต้องซื้อเรือดำน้ำนะสมัยรัชกาลที่2เนี่ย เอกสารไทยเนี่ยไม่ได้จดเรื่องพวกนี้ไว้คนจดก็คือเอกอัครราชทูตอังกฤษในสมัยรัชกาลที่2คือจอห์นครอฟอร์ด ชื่อหนังสือมันชื่อไทยในเอกสารของครอฟอร์ดนะ ครอฟอร์ดว่าอย่างนี้การค้าระหว่างประเทศรุ่งเรือง แต่ละปีไทยส่งออกสินค้าประมาณ 41,800 ตัน ต้องนึกภาพตามนะ200กว่าปีที่แล้วเนี่ย 41,800 ตัน สินค้าออกสำคัญเช่นพริกไทยปีละ 3,750 ตัน 3 ล้านกว่ากิโลพริกไทยในเวลากินเนี่ยกินกันแบบเหยาะๆอย่างเงี้ยแต่ส่งออกเนี่ยสยามส่งออกปีหนึ่ง3 ล้านกว่ากิโลแปลว่าอะไรแปลว่าชาติที่มีพริกไทยเนี่ยเช่นอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์พวกนี้เวลาที่จะค้าขายกับฝรั่งเนี่ยไม่ได้ค้าโดยตรงมาผ่านไทยเพราะว่าพวกที่ไปเจรจากับฝรั่งเนี่ยเจรจาแล้วเสียเปรียบมาเจรจากับไทยเนี่ย ไทยไม่เอาเปรียบนะไทยก็ซื้อในราคาที่ดีกว่าฝรั่งแล้วก็มาขายฝรั่ง ขายเยอะมาก คือทั่วโลกเนี่ยกินพริกไทยที่ไปจากไทยเนี่ย ครั่งปีละ 1,200 ตันดีบุกปีละ500ตันหนังกวางปีละ 150,000 ผืน คือรวยมากนะในสมัยรัชกาลที่2เนี่ยรวยแบบรวยสุดๆต่อเรือสำเภาได้ปีละ 8-10 ลำระวางขับน้ำตั้งแต่100 ถึง 1,000 ตัน ไอระวางขับน้ำเนี่ย พูดสรุปง่ายๆก็คือว่ามันบรรทุกสินค้าได้ประมาณนั้นน่ะระวางขับน้ำ100 ตันเนี่ยมันบรรทุกสินค้าได้ประมาณนั้นแต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยผมไม่เล่านะเพื่อนๆอยากรู้ก็ไปถามกูแป๊บเดียวก็รู้จักแหละ ทีนี้ไอ้ที่แปลกอีกอันหนึ่งที่จอห์นครอฟอร์ดจดไว้เนี่ยก็บอกว่าเกลือมีคุณภาพดีเยี่ยมและราคาถูกกว่าที่อื่นใดในโลกคือตรงนี้ถ้าอ่านไม่เป็นเนี่ยไม่เห็นนะว่าทำไมครอฟอร์ดถึงจดตรงนี้ไว้ก็คือทุกอาณาจักรเลยสมัยนั้นเนี่ยเขาเก็บภาษีเกลือกัน มีอยู่อาณาจักรเดียวอะที่ไม่เก็บภาษีเกลือก็คืออาณาจักรสยามถามว่าทำไมไม่เก็บ ไม่เก็บเพราะว่าการปกครองของเราเนี่ยมันไม่ใช่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช absolute monarchy เหมือนที่ฝรั่งมันมาหลอกเราระบอบของเราเนี่ยเขาเรียกว่าระบอบธรรมาธิปไตยเอาธรรมเป็นใหญ่คือคิดดูนะเพื่อนๆ ถ้าทางการเก็บภาษีเกลือเนี่ยคนจนๆเนี่ยจะไม่มีเกลือใช้แล้วถ้าไม่มีเกลือใช้มันถนอมอาหารยังไงมันทำปลาร้ากันยังไงมันจะทำ เนื้อตากแห้งมันจะทำยังไงคือเกลือมันเป็นสิ่งที่จำเป็นของชีวิตเราก็ไม่เก็บแต่ที่เราไม่เก็บได้เพราะอะไรเพราะเรารวยโคตรเรารวยอันดับหนึ่งของโลกเข้าใจป่ะค่าเงินเราเนี่ย1 บาทถึงเท่ากับประมาณ1 ปอนด์อังกฤษนะทีนี้เล่าต่อเนี่ยมาในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยเราก็ยังรวยอยู่และเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คนรู้พูดกันจังแต่ที่รู้จริงเนี่ยมีกันแค่ไม่กี่คนคือเรื่องเงินถุงแดงของ รัชกาลที่3ที่ท่านสะสมมาตั้งแต่สมัยเป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ตั้งแต่แผ่นดินรัชกาลที่2เนี่ยนะค้าขายกับต่างชาติเนี่ยคือท่านไม่ได้ค้าขายกับจีนอย่างเดียวท่านค้าขายแม่งไปทั่วโลกกันแหละไอ้ทางอินเดียอะไรเงี้ยก็ไปมันมีต่างไปหมดแหละ ก่อนที่พระองค์จะสวรรคตเนี่ยท่านรู้ตัวก็เรียกจมื่นไวยวรนาถช่วงบุญนาคยศขนาดนั้นเนี่ยเป็นจมื่นไวยวรนาถเข้ามาสั่งเสียก็บอกว่าไอ้เงินถุงแดงเนี่ยมีอยู่ 40,000 กว่าชั่ง กษัตริย์องค์ต่อไปเนี่ยนะเราไม่แต่งตั้งให้ขุนนางเนี่ยไปเลือกกันเองอันเนี้ยคือระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆคือมันไม่ใช่ว่าให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์มาเลือกกษัตริย์คนที่มีสิทธิ์มาเลือกกษัตริย์เนี่ยมันคือขุนนางชั้นผู้ใหญ่เขาถึงจะรู้ว่าองค์ไหนเนี่ยเจ้าฟ้าชายองค์ไหนที่เหมาะที่จะขึ้นมาเป็นกษัตริย์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยรัชกาลที่3แนะนำไว้มีอยู่2องค์คือเจ้าฟ้ามงกุฎกับเจ้าฟ้าจุฑามณีซึ่งก็คือรัชกาลที่4กับสมเด็จพระปิ่นเกล้านะท่านบอกว่าองค์ไหนขึ้นมาก็แล้วแต่เนี่ยขอท่านมา10,000 หมื่นช่างเพราะว่าวัดที่เราไปบูรณะเนี่ยมันยังไม่เสร็จขอเงิน10,000เนี่ยมาบูรณะวัดให้เสร็จ10,000ก็คือช่างหนึ่งมี80 บาท10,000ก็คือ800,000แต่800,000สมัยรัชกาลที่3ต้องนึกอย่างนี้นะข้าวถังละสลึง800,000สมัยนั้นมหาศาลนะแล้วก็ขอเงินมาเนี่ยเหลือเงินเนี่ยก็เหลืออีก 30,000 กว่าช่าง งั้นเดี๋ยวไอ้ตอนที่เรื่องฝรั่งเศสอะไรที่มาข้อพิพาทกับเราตอนสมัยรัชกาลที่5เนี่ยเงินถุงแดงนะพอจ่ายเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเมื่อไปถึงตรงนั้นนะ กลับมาไอ้ตรงนี้เนี่ยก็คือท่านพูดอีกอย่างหนึ่งแล้วพวกที่อวยเจ้ามากๆเนี่ยก็พูดบอกท่านมีจินตนาการกว้างไกลนู่นนี่นั่นหาอะไรก็ไม่รู้เคยอ่านพงศาวดารหรือเปล่า คือท่านบอกอย่างนี้ท่านบอกว่าไอ้การศึกข้างพม่าเนี่ยไม่ต้องกลัวแล้วต่อจากนี้ไม่มีอีกแล้วแต่ว่าทางฝั่งของฝรั่งเนี่ยระวังให้ดีแล้วเงินถุงแดงของเราเนี่ยเอาเก็บไว้เผื่อวันข้างหน้าเนี่ยเสียทีเขาเนี่ยจะไว้ ได้เอาไว้ถ่ายชาติบ้านเมืองคือที่ท่านพูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้า นั้นไปหลายปีเนี่ยอังกฤษมันเข้าไปยึดพม่าเมืองที่เป็นบริเวณชายฝั่งทั้งหมดเนี่ยโดนอังกฤษยึดหมดเลยแล้วอังกฤษเนี่ยเรียกร้องเงินเนี่ย เรียกร้องไป1 ล้านปอนด์พม่ากษัตริย์พม่าไม่มีปัญญาจ่ายคือไม่รวยเหมือนกษัตริย์ไทยต้องเรียรายเงินราษฎรจ่ายใช้เวลาอยู่3 ปีกว่าจะจ่ายคืนหมดแต่ของไทยไม่ใช่เงินถุงแดงรัชกาลที่3เนี่ยมีเยอะคือเอาไปบูรณวัดแล้วเนี่ยองค์ใหม่ไปบูรณะแล้วเนี่ยก็ยังเหลืออีก30,000 กว่าช่างซึ่งตีเป็นเงินแล้วเนี่ยมันประมาณ2 ล้าน 5นะ ทีนี้มาสมัยรัชกาลที่5เนี่ย เราก็มี เรื่องระหองระแหงเนี่ยกับไอ้ทางอังกฤษบ้างฝรั่งเศสบ้างคือพวกนี้มันมารุกรานเรามันมาต่อดินแดนเราไปเนี่ยเราเสียดินแดนนี่หลายครั้งนะไม่ได้เสียครั้งเดียวเสียให้อังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยหลักๆไอ้สองชาติเนี่ยคืออาวุธมันดีกว่าเราตอนนั้นเนี่ยอาวุธเราเนี่ยเรือรบเรือปืนอะไรเราเนี่ยก็สู้เขาไม่ค่อยได้นะทีนี้ผมจะเล่าไอ้ตอนกรณีพิพาทกับฝรั่งเศสเลยตอนสมัยไอ้รศ112เนี่ยซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไทยเจ็บช้ำน้ำใจมากฝรั่งเศสเนี่ยมันแล่นเข้ามาทางปากอ่าวสมุทรปราการเนี่ยพกปืนมาเต็มลำเลยเราก็ไม่ให้เข้าดิเราบอกว่าถ้าจะเข้าเนี่ยมันต้องปลดอาวุธฝากไว้ที่ป้อมก่อนแต่ฝรั่งเศสมันดึงดันไงมันไม่สนใจแม่งแล่นฝ่าเข้ามาเลยเอามึงฝ่าเข้ามากูก็ยิงเลยมันก็เกิดการสู้รบกันแล้วทีนี้เนี่ยไทยแพ้ เพราะอะไรเพราะอาวุธสู้ไม่ได้ และไอ้ฝรั่งเศสพอมันชนะมันเรียกค่าปฏิกรรมสงครามคือรายละเอียดผมจำไม่ได้นะเรือมันจมเป็นลำหนึ่งคนมันตายไป3คนหรืออะไรประมาณนี้มันเรียกมาทั้งหมดเนี่ย3 ล้านฟรังฝรั่งเศส เราก็เอาเงินไปจ่ายมันเนี่ยแล้วมันแสบมากนะมันเอาเรือปืนเนี่ยมาจอดพระบรมมหาราชวังบอกว่าภายใน48ชั่วโมงเนี่ย ถ้าหาเงินมาจ่ายมันไม่ได้นะมันจะถล่มพระบรมมหาราชวัง โอ้โหเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยเราก็รวบรวมเงินมาเนี่ยแต่เงินถุงแดงอย่างที่บอกอ่ะมีอยู่2.5 ล้านโดยประมาณนะก็มาจ่ายได้แต่พระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยก็คิดว่ามันไม่ยุติธรรมถ้าให้กษัตริย์จ่ายอยู่คนเดียวก็เลยขนสมบัติเนี่ยมาช่วยกันจ่ายก็จ่ายไปแล้วเนี่ยคิดเป็นเงินไทยเนี่ย3 ล้านฟรังฝรั่งเศสเนี่ยก็คือ 1,520,000 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินบาทสมัยนั้นเนี่ยมันมีค่าเกือบ2 ฟรังฝรั่งเศสอย่าไปยกย่องบูชามันมากทีนี้กลับมาที่คำถามว่า ตอนนี้เราต้องมีเรือดำน้ำหรือไม่ ผมจะตอบเป็นโคลงชื่อเสียกรุง ผมเขียนไว้นานแล้ว น่าจะ เกิน 20 ปีแล้ว จะขอยกมาบทสุดท้ายบทเดียว นะฮะ ความมีอยู่ว่าบ้านใดไม่คิดป้องโจรภัย เหมือนยั่วโจรชั่วใจหยาบช้า มารมาเมื่อเผลอไผลขาดสติ มัวโทษมารพาลบ้าถูกปล้นหนสาม